มาสอนควายทำงานกันดีกว่าวันนี้ พวกมึงเข้านี่นะ Thunder Store search ไป แล้วมึงก็เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมมึงเห็นนะ Get App เนี่ย Get App มึงเห่าหาพ่อมึงเหรอ Get App Get App มึงกด Get App มา มึงโหลด มึงก็จะได้ไฟล์ เอ้ยเอาเหี้ยหนังโป๊ไอ้สัตว์ มึงก็จะได้ไฟล์เนี่ย Thunder Store Mod Manager มึงก็กดโหลด โหลดปุ๊บ มันก็จะพามึงมาตรงนี้ นี่อ่ะมันก็จะพามึงมาข้างหน้านี้ เปิดเสร็จปุ๊บ มึง search Lethal Com มึงก็กด select game อย่างนี้ แล้วพวกมึงก็กด import slash update เนี่ยเห็นไหม import new profile from code โค้ดอยู่ในทั่วไปบ้านหมาโคนัน อันนี้ นี่ แล้วก็กดมาทำโค้ดใส่โค้ดปุ๊บ เสร็จ มึงก็จะได้โปรไฟล์กู อันนี้ที่กูโรบอทไว้ ตามนั้น แล้วเวลาจะเล่น กด modded ฝั่งขวาบน มันก็จะรันนี้ให้ แล้วก็เข้าเกม รอโหลด เนี่ย รอที่แม่งโหลด mod เสร็จนู่นนี่นั่น มันก็รอ เนี่ย ก็เข้าเกมปกติ มันก็เข้าเกมปกติเนี่ย อ่ะไอ้เหี้ย มันก็เขียน mod ให้แล้วตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ก็แค่นั้น ชิบหาย